เรียบร้อยกันไปเลยครับผมนะ เชดใบเขียวตามมา อ้าวว่าไงเพื่อนว่าไง โอ้โห ไม่ได้เพิ่มเลยครับผมนะจัด ครับสวัสดีครับผมกับพอกันคือเก่ากับสาวถ้ำกันไปอีกแล้วครับผมนะกับทุน500เลยรอบนี้มากินเต็ม จัดไปแล้วหนึ่งตัวตามมาด้วยเคครับผม เอจัดไป โอ้โหไล่กันไปยาวๆครับผมอ้าวเจจัดตามมาตรอ เรียบร้อยครับผมนะครับเงินรางวัลก้อนโต148เชฟโต10จัดไปเต็มเต็มแถว โอ้โหยังไปตรอเจเช่นเคยผมนะ อ้าวดอกจันจัดไปอ้าวเคพร้อมหน้าทองมาแล้วครับผมนะเจตรามาพร้อมดอกจันเลยเคสวยงาม10จัดไปเต็มเต็มแถวพร้อมเอแบบนี้ยัง มีตัวตรึงมาเลยครับผมนะครับเงินรางวัลก้อนโต146เพิ่มเบ็ด10ไปเลยครับผมนะ เชจัดไปพร้อมใบเขียวครับผมโอ้โห เชดเคเช่นเคย เจเรียบร้อย ยังมีดอกจันมาอีกครับผมนะ เชดเค เรียบร้อยกันไปเลยครับผมนะกับเงินรางวัล scatter มาแล้วตัวที่5ตัวที่5อยู่ไหนครับผมนะโอ้โห อ้าวมาได้เลยครับผมนะตัวที่5สวยงามครับผม เชดโร เคจัดไปครับผมนะ เชดใบเขียวจัดมาอีกแล้วพร้อมจีครับผม อ้าวคิวจัดไปพร้อมใบเขียวโอ้โห ไม่ได้ครับผมนะ อีก5รอบอีก5รอบ คูณ12เจจัดไปอีกแล้วครับผมคูณ14เจจัดไปพร้อม10คูณ16อ้าวไปไม่สุดครับผมรับไปเลยกับเงินรางวัลเมกา414 โอ้โหยังมีสิทธิ์เพิ่มรอบก็ยังดีผมเพิ่มรอบมาเพื่อนขออีกหนึ่งตัว ไม่ได้ผมอ้าวยังมีสิทธิ์ลุ้นใบเขียวจัดไป อ้าวได้รอบเพิ่มจริงๆครับผมโอ้โหสวยงามกันไปเลยครับผมนะมา ได้เพิ่มรอบมาอีก10รอบ เคจัดไป10สวยงามกันไปเลยครับผมโอ้โหไม่มีคิวเลยเหรอเพื่อนแถวแรก เคจัดไปเลยครับผมอ้าวเกลืออีกเช่นเคยรับไปเลยผมนะกับเงินรางวัลเมกา352เคจัดไป โอ้โหเรียบร้อยเรียบร้อยครับผม อ้าวยังมีสิทธิ์เพิ่มรอบอีกเหรอ เคจัดไป โอ้โหเรียบร้อยกันไปเลยครับผมนะ เชดใบเขียวตามมา อ้าวว่าไงเพื่อนว่าไง โอ้โห ไม่ได้เพิ่มเลยครับผมนะ จัดไปกับเงินรางวัล super mega 544ใบเขียวตามมา เอาจัดไปผมนะกับเงินรางวัล super mega ครับผม724เชดโร โอ้โหสวยงามกันไปเลยกับเงินรางวัลรวม 2,545 เพิ่มเบียด30ไป เชดโรเบียด30จะมานหรือเปล่า โอ้โหไม่ได้ครับผม อย่าให้ผมร้อนครับผมนะ ใบเขียวมาแล้วเจจัดไปพร้อมไวหนึ่งตัว โอ้โหยังไม่พอผมคูณ4ไปพร้อมใบเขียวและ10มาคูณ5เจพร้อมเขียนและน้ำม่วงหรือเปล่าสวยงามกันไปเลย โอ้โหเคไม่มีเลยซักตัวผมแถวแหลกเกลือกันไป รับไปกับเงินรางวัลก้อนโต 1,024มาครับผมเบียด40 50ไปเลย ไปให้สุดครับผม ที่จ้าไป โอ้โหไม่ได้ ไม่ได้ครับผม เจจัดไป ดอกจันพร้อมหน้าทองครับผม10ตามมาพร้อมเคอีกแล้วโอ้โห ใบเขียวจัดไป เรียบร้อยกันไปเลยผม scatter ผมไปไหนเพิ่ม bet มาไม่ได้เลยครับ เชดเคพร้อมหน้าทองครับผมนะโอ้โหดอกจันอ้าว เจพร้อมดอกจันจัดไปโอ้โหคิวตามมา ไม่มีไม่ได้ผมเจพร้อมใบเขียวเรียบร้อยดี จัดไปแล้วผมนะกับเงินรางวัลก้อนโต1,685อ้าวยังไง มาหรือเปล่า โอเคจัดไปพร้อมใบเขียวครับผม เรียบร้อยดีหน้าทองเรียบร้อยอ้าวโอเคจัดไปผมเห็นเลยเค ชี โตรจัดไปเลยผมกับเงินรางวัลก้อนโต1,190ยังไม่ได้ผมอ้าวขอ scatter หน่อยแล้วกันครับผมนะ ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าตัวที่สี่ ขอหน่อยนะเบียด50อย่างดีเรียบร้อยมันต้องอย่างนี้สิ ตามมาดีคีพร้อมเพิ่มตัวที่5มาไหมอ้าวไม่ได้ผม ตัวที่5โอ้ยตัวที่5ไม่ได้ จัดไปครับผมนะ10 รอบ10สวยงามเจมาพร้อมใบเขียว ยังมีอีกหรือเปล่าโอ้โหไม่ได้ โอ้ยอะไรกันวะอะไรกันวะ อะไรกันครับเนี่ยไม่ได้เลยครับผม โอ้โห ทำไมเบียด50ผมเกลือแบบนี้ผมกี้จัดไปได้ไวมา10จัดมาพร้อมหน้าเชิมปรู โอ้โห ไปไม่สุดเลยครับผมรับไปกับเงินรางวัลก้อนโต1,075ใบเขียว โอ้ย10มากั้นไว้หมดเลยครับผมเพื่ออะไรครับเนี่ย10จัดไปอีกเต็มเต็มแถว ไม่ได้ผมรอบสุดท้ายโอ้โหดอกจันจัดไปเต็มเต็มเดี๋ยวโอ้โหรับไปเต็มเต็มเลยครับผมเคตรามา โอ้ยจบไปที่คูณ20ครับผมมารับไปกับ super mega 5,164เรียบร้อยดีครับผมจัดไปแล้ว โอ้โหเงินรางวัลรวม 7,995 ผมขอจบไว้สำหรับนี้แล้วพี่น้องเขาว่ากันไม่ว่านาฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดี ครับ